สวัสดีค่ะทุกๆคน ค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ได้แก่รัสเซีย เยอรมัน และอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำวันที่ 2 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ รัฐแรกนะคะ รัสเซีย รัสเซียคืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ รัสเซียคืนนี้ให้รูด0ค่ะ เจาะเม็ดเดียว 02 นะคะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูด0เจาะ 02 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ หุ้นเยอรมันประจำวันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หุ้นเยอรมัน เยอรมันคืนนี้แอดให้รูด0นะคะ เจาะเม็ดเดียว 02 ค่ะ หุ้นเยอรมันรูด0เจาะ 02 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หุ้นอังกฤษ ติดรูดเบิ้ลนะคะ อังกฤษคืนนี้ แอดให้รูด7ค่ะ เจาะเม็ดเดียว 71 นะคะ หุ้นอังกฤษรูดเบิ้ลรูด7เจาะ 71 นะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ และแอดวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับสมาชิก ที่ตามหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอดได้ให้รูด7ไปนะคะ ออก 74 นะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ